สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เรื่องเล่า จากพลตำรวจโทจารักษ์แสงทวีป อดีตนายตำรวจราชสำนักประจำ เรื่อง การเสด็จฐานปฏิบัติการบ้านหมากแข้ง
นี่เป็นเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่หมู่บ้านหมากแข้งได้ถูกผู้ก่อการร้ายโจมตี และมีตำรวจโดนยิง ซึ่งตำรวจร้องขอให้มีการส่งฮอไปช่วยเหลือ ซึ่งปรากฏว่าฮอที่ได้ไปนั้น ได้โดนยิงตกกลางหมู่บ้าน ซึ่งความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านได้ส่งสั่งให้รัชกาลที่สิบส่งเสด็จด้วยฮอไปช่วยนะ ซึ่งผมก็ได้ไปในครั้งนั้นด้วยท่านได้กล้าหาญมากเมื่อฮอเครื่องไม่ทันแตะพื้นท่านกระโดด ท่านโดดลงไปแล้วโดยที่ไม่มีความหวาดกลัวอะไรทั้งสิ้น ในขณะที่มีการยิงกันตุมตามตุมตามตลอดเวลานะครับ ซึ่งผมประทับใจในความกล้าหาญของท่าน ซึ่งไม่ได้มีการหวาดกลัวหรือตื่นเต้นแม้แต่ประการใด ครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่ท่านได้เสด็จไปเยี่ยมที่บ้านหมากแข้งนะหลังจากที่หมู่บ้านนี้ได้ถูกผู้ก่อการร้ายเข้าโจมตี และหลังจากได้เหตุการณ์สงบแล้วท่านได้เสด็จไปเยี่ยมที่หมู่บ้านนี้ และก็ได้เปิดโรงเรียนซึ่งมีอยู่แล้วถึงชั้นป สี่ ท่านได้ขยายไปถึงชั้นป เจ็ด และในปัจจุบันเด็กจากหมู่บ้านนี้ก็ได้เรียนกันไปถึงปริญญาหลายๆคน ซึ่งผมประทับใจมากครับที่ท่านไม่เคยลืมประชาชนนะครับ